ต่างชาติเนี่ยราคา หกร้อย รูปีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายื่นเป็นพาสปอร์ตคนไทยเนี่ยลดเหลือแค่ สี่สิบ รูปี ราคาเท่ากับคนอินเดียเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ก็อยู่ที่รานีกินะคะ ก็คือบ่อน้ำราชินีเขาสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระสวามีเขานะคะที่ที่สิ้นพระชนม์ไปนะ ทีนี้นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ชั้น เคยถูกกลบฝังไปแล้ว แต่ว่าก็ได้ขุดค้นพบขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับเป็นมรดกโลกเรียบร้อยค่ะอยู่ที่เมืองปาตันนะคะ รัฐกุชราตนะ ก็แล้วก็ยังเป็นสถานที่แห่งนี้นะคะ บ่อน้ำนี้เนี่ยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในธนบัตร หนึ่งร้อย รูปีอินเดีย เห็นไหมเพื่อนๆนี่ สวยมากๆเลยนะ คือสถาปัตย์ของเขาเนี่ยแบบ มันมีทั้งหมด เจ็ด ชั้น เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูด้านล่างกัน ก็จะมีแบบสวนสาธารณะร่มรื่นนะคะ นี่ไงบ่อน้ำนะ ประมาณนี้ เขาบอกว่ามันจะลักษณะคล้ายกับวัดกับหัว นี่ นี่จ้า นี่ชอฟาฟาฟานี่ค่ะหนึ่งร้อยรูปีอินเดียชานี่นะคะ เราก็อยู่กันที่ Sun Temple นะ ก็จะเป็นวัดแบบ อ่าสักการะองค์สุริยาเทพนะคะ แล้วก็ด้านหน้าวัดเนี่ยจะมีบ่อน้ำด้วยนะ นี่บ่อน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอพรด้านในกัน นี่นะคะ ก็จะมีสองหลังนะ เออสวยมากๆเลย แกะสลักแบบสวยงามสุดๆเลย อันนี้ข้างในเขาล็อกไว้อยู่ คืออะไร
ใครที่มาเที่ยวเมืองอเมดาบัดแล้วก็อูเดปูนะคะ ก็คือตามรอยปูได้เลย แต่ละจุดนี่คือสวยงามมากๆ แล้วเป็นศิลปะวัฒนธรรมโบราณ
เช้าวันนี้ก็ออกจากบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่บ่อน้ำไฮไลท์ในเมืองอเมดาบัดนะ ชื่อว่าอาดาลาชสเต็ปวิลนะคะเพื่อนๆ อ่ะนี่คือระหว่างทางให้ใส่สร้อย
โอ้เลิศโอ้เก๋ไก๋
อืม อืม
เดี๋ยวพามาซื้อปุ๋ยมา
<laughs> อ่า นี่นะคะ ก็จะเป็นข้างใน เอ่อ บ่อน้ำนะ เดี๋ยวขอดูก่อน ขอส่องก่อน นี่ก็คือด้านในบ่อน้ำนะคะ อันดาลัสสเต็ปเวล คนไทยเนี่ยเสีย ยี่สิบ รูปี แต่จะต้องจองตั๋วผ่านออนไลน์นะคะ เพื่อนๆ นี่จ้า
บ่อน้ำอันดาลับสเต็ปเวลเนี่ยเป็นบ่อน้ำโบราณขั้นบันไดมีทั้งหมด ห้า ชั้นนะคะ อยู่ใกล้เมืองกันทีนครรัฐกุชราตเหมือนเดิมค่ะ สร้างขึ้นแบบผสมผสานศิลปะแบบอินโดอิสลาม แล้วก็เป็นศิลปะฮินดู คือผสมผสานกันอย่างงดงาม แล้วก็เป็นบ่อน้ำที่สร้างจากหินทรายแกะสลักอย่างปราณีตเลย สร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
เรามาตอนประมาณ สิบโมงกว่า ดีงามมากนะ ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ในบ่อน้ำนี้ลดได้รูปสวยๆแบบถูกใจนะจ๊ะ เมื่อวานคนมันเยอะไง แต่ว่าบ่อนี้นะ ถ้าเทียบกับที่เมื่อวานเราไปอะ ราณีสเต็ปเวลอะ อันนี้มันมีน้ำจริง แต่อันนั้นอะมันจะอลังการกว่า มันประมาณเจ็ดชั้น อันนี้ห้าชั้นนะคะ แล้วก็กลิ่นแรงข้าวโพดน่ากินมาก ข้าวโพดมะม่วงฝรั่งกล้วยนะจ๊ะ อืม ร้อนสุดๆ นี่อีกจุดหนึ่งนะคะ ดาด้าสเต็ปเวลนะ นี่อีกหนึ่งบ่อน้ำนะคะ ก็ยังมีน้ำขังอยู่เหมือนกัน อันนี้จะมีทั้งหมดห้าชั้นเหมือนเดิม นี่ อืม ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสุเหร่าที่ฝังศพของพระนางนะคะ นี่ โบราณมาก อันนี้เป็นลายเฮนน่านะ เขาก็พาเราเดินดูรอบๆมัสยิดนะคะ อืม หืม โอ้ picture very nice เนอะ เมืองอเมดาบัดรถติดสาหัสมาก ข้างทางเขาก็มีขายของกันเพียบเลย
เมืองนี้ส่วนใหญ่ร้านอาหารจะขาย vegetarian นะคะ ก็คือไม่มีเนื้อสัตว์เป็นมังสวิรัติเป็นเจเลยแหละ แต่ก็อร่อยทุกเมนูจริงๆ
อ่ะ นี่ได้แล้วนะคะ ซื้อผักข้างข้างทางที่หน้าวัดอ่าอัชดามนะ สวามีนารยันเราจะต้องฝากกระเป๋าฝากโทรศัพท์มือถือ นะคะ นี่บริเวณหน้าวัดนะ อ่าอันนี้ก็จะมีพวกร้านขายผลไม้นะคะ นี่เขาจะปอกแตงขายแตงกันด้วยนะ นี่บริเวณหน้าวัดอักษดามอเมดาบัดค่ะ มันจะต้องออกจากตัวเมืองเลี่ยงเมืองมาหน่อยสักประมาณสามสิบกิโลนะ นี่ มากินปานิปุรีกันค่ะ มาอินเดียห้ามพลาด อันนี้นะไฮไลท์เลยโอ้ ที่นี่เขาใส่ถุงมือนะจ๊ะเธอ เห็นไหมสะอาดสะอ้านนะ
สะอาดสะอ้านอืม
อ่าถั่วแกรบแกรบแล้วก็จะเป็นมันนะคะ อ่า โอเค
อื
อ่า ยิ้มแล้วพายิ้มแล้ว
ม อืม
โอ้ลูก delicious นะโคเรโคเรโคเร โคเร นี่นะจ๊ะปานิปุรีนะคะ ก็จะมีก็จะเป็นมันนะคะ แล้วเขาก็เอาไปคลุกอีกรอบหนึ่งใส่ถัง ใส่กระมังเขาอะ นี่ร้านนี้ก็ขายดีนะ ร้านนี้ใส่ถุงมือมันจะมีทั้งหมดห้าน้ำนะเธอ จ่ายไปยัง อ๋อ
พามาดูอาหารญี่ปุ่นอาหารจีนที่ภัตตาคารในเมืองอเมดาบัดบ้างว่าอาหารดีๆเขาก็มีเยอะแยะอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะคัดสรรแบบไหน
อ่า อีกหนึ่งจุดในวันนี้นะคะ ก็คือ The Project Cafe นะ นี่บรรยากาศคาเฟ่นะคะ ลึกลับซับซ้อนนิดนึง นี่นะคะ Local Market นะ โอเค อ่า YouTube Channel อ่า YouTube Channel ฮัลโหล อืม โอ้ขนมปังเป็นก้อนๆอย่างนี้เลย โอ้ โอ้สนุกมากเลย ใช่
แปลกมากเลยแต่บ้านเรานี่เหงื่อแตก
ใช่ใช่ แดดแดดร่มลมตกแล้วไง ร้านขายรองเท้า ร้านขายหมากนะ นี่
สิบรูปี
ร้อยห้าสิบรูปีเหรอ
โอ้
โอ้โห
ล็อกจะไม่เข้าอ่ะลุงเออ
อ่ารองเท้าคู่ละร้อยห้าสิบรูปีนะคะสิบ
แต่ถ้าไอ้ทองนี่สองร้อยนะ
นี่ อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อถ้ามีคองคองนี่สองร้อยรู
ทองสองร้อยค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินอเมดาบัดขาออกแล้วจ้า จะกลับเข้าสู่ประเทศไทยนะ แต่ออกจากอินเดีย อ่า จะเล่าให้ฟังนะคะว่าทุกคนที่มาที่ประเทศอินเดียตอนนี้สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ หนึ่ง ใบจองที่พักโรงแรม ใบเสร็จในการชำระเงิน จะต้องพกติดตัวไว้จนกว่าจะจบทริป เพราะว่าขาออกเนี่ยยังขอดูอยู่เลย แล้วก็ขอดูรูปถ่ายต่างๆที่เราไปเที่ยวไหนมาบ้างนะ ควรที่จะมีรูป photo group ไปกับใครก็ถ่าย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 เก็บเอาไว้เลย พี่ปูก็เปิดให้ดู คือตอนนี้อินเดียนะคะ โหดทั้งขาเข้าขาออกตมนะ ยังไงก็เตรียมพร้อมกันให้ดี ฝากกดติดตามพี่ปู Miracle Tour Thailand ไว้ด้วยนะคะ เราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ บ๊ายบาย